Three, two, one.
Premium Beat dot com.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับหยกในรายการ แปดสิบสี่ ค่ะรีวิว วันนี้นะคะหยกก็อยู่ที่ แปดสิบสี่ CARCENTER นะคะ สาขากาญจนาภิเษกหรือศูนย์รวมรถเดอะเบนซ์ให้อีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะหยกจะมารีวิวรถที่เป็นรถครอบครัวนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็เป็นรถ เอส ยู วี ที่สีสวยๆ ที่สีขายดีแบบนี้เลยนะคะ นั่นก็คือนี่ทะแดนเป็น Mazda นะคะ CX-5 สองจุดศูนย์ สี่ นะคะ รถคันนี้จะอยู่ที่ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ นี่ดูจากภายนอกแล้วนะคะ สีก็สวยงามตามท้องเรื่องเลยลูกค้าเป็นสีขาว สียอดฮิตประจำการเลยนะคะ แล้วก็มองด้วยตาเปล่าตอนนี้ก็คือแทบไม่มีตำหนิเลยนะคะ คุณลูกค้า โอเค เดี๋ยวเราจะไปเจาะจงรีวิวทางด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ โอเค นี่มาถึงด้านหน้าของเขาแล้วนะคะ รูปร่างหน้าตาเขาก็จะสปอร์ตแบบนี้เลยลูกค้า โอเค มาดูตรงไฟหน้านะคะ ไฟหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็น แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ทรงกลมแบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้า แล้วก็บอกเลยว่าระบบไฟฟ้าระบบไฟของเขานะคะ ยังใช้งานได้ปกติอย่างแน่นอนเลยนะคะ แล้วก็ไฟหน้าเห็นไหมลูกค้า ไม่มีเหลืองเลยนะ แต่อาจจะมีริ้วมีรอยเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นร่องรอยตามการใช้งานนะคะ แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะ นี่มีไฟตัดหมอกให้แล้วนะคะ ก็คือเป็นรถบ้านที่พร้อมใช้งานจริงๆลูกค้า แล้วก็มาถึงตรงกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าของเขาก็จะสวยงามเป็นสีดำเท่ๆแบบนี้เลย แล้วก็ตามาด้าเป็นโครเมียมนะลูกค้า แล้วก็ตามาด้าเนี่ยถือว่าสวยงามอยู่นะคะ คุณลูกค้าสำหรับรถปี สองพันสิบสี่ นะคะ เพราะของเขาเนี่ยแทบไม่มีตำหนิเลยลูกค้าอาจจะมีรอยขีดข่วนเล็กน้อยนะคะ เป็นร่องรอยตามการใช้งานนะคะ แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะ ออปชันด้านหน้าก็คือมีเซ็นเซอร์กันชนด้วยกันถึง สี่ จุดเลยลูกค้าบอกแล้วว่าความปลอดภัยก็มานะคะ แล้วก็นี่ตรงฝากระโปรงอะไรต่างๆ ด้านหน้าของหยกตรงนี้นะคะ ก็คือแทบไม่มีรอยตำหนิเลยลูกค้าอาจจะมีสีถลอกถลอกไปบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นร่องรอยตามการใช้งานนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของล้อของเขากันบ้างดีกว่าค่ะ โอเค มาถึงในส่วนของล้อแล้วนะคะ นี่รูปร่างหน้าตาล้อของเขาก็จะสวยงามมากลูกค้าเป็นแม็กที่ยังสภาพใหม่อยู่เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นแม็กสีลมดำนะคะ เป็นแม็กเดิมๆของ Mazda เลย แล้วก็รอยถลอกเนี่ยแทบไม่มีให้เห็นเลยลูกค้าสภาพยังถือว่านางฟ้ามากๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของยางนะคะ ขอบยางก็จะอยู่ที่ขอบ สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ปียางก็จะอยู่ที่ปี สองพันสิบเก้า นะคะ แต่ดอกยางของเขานะคะ คุณลูกค้ายังสามารถขับไปได้อีกปี สอง ปีเลยนะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของภาษีนะคะ คุณลูกค้าคันนี้ภาษีก็จะหมดวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาหกห้าเลยนะคะ ก็ยังใช้งานได้ค่อนข้างยาวนะคะ แล้วก็ภาษีไม่ขาดนะคะ แล้วก็ถ้าใครมาซื้อหลังจากนี้นะคะ ทางเราก็จะต่อภาษีให้ฟรีๆเลยนะคะ แล้วก็ส่วนของฟิล์มดำนะคะ คันนี้บอกเลยว่าติดฟิล์มดำสนิทเลยลูกค้ารอบคันแล้วเรียบร้อยนะคะ โอเค มาในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวเรือนรถเลยนะคะ เป็นสีขาวแล้วก็ตัดด้วยขอบสีดำๆตรงนี้นะคะ ส่วนกระจกมองข้างอาจจะมีตำหนินิดนึงนะคะ คุณลูกค้าก็เป็นร่องรอยการขีดข่วน ร่องรอยการใช้งานมาบ้างแล้วนะคะ ซึ่งไม่มีผลต่อการขับขี่นะคะ คุณลูกค้า โอเคมาในส่วนของประตูนะคะ คันนี้ก็จะเป็นประตูสีขาวนะคะ มือจับสีขาว แล้วก็ตรงขอบกระจกก็จะเป็นขอบสีดำสวยงามแบบนี้เลย แล้วก็ตำหนิเนี่ยแทบไม่มีให้เห็นเลยลูกค้า ตรงประตูไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะคะ ตรงขอบก็ไม่มีรอยอีกเช่นกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดประตูไปดูเม็ดอาร์คโครงสร้างด้านในของเขากันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ นี่ลูกค้าเปิดกันให้เห็นเลยนะคะ นี่เห็นไหมว่าเม็ดอาร์คนะคะ เรียงตัวกันสวยงามและยังเป็นเม็ดกลมนะคะ แล้วก็ส่วนยางอันนี้นะคะ ก็ไม่ได้เหี่ยวไม่ได้ย่นแต่อย่างใด ถือว่าสภาพยังใช้งานได้อยู่นะคะ แล้วก็ในส่วนของเม็ด อารอยน็อตด้านในตรงประตูนะคะ ก็อาจจะมีรอยน็อตขันแล้วบ้างนะคะ เพื่อไปเก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยให้รถมันสภาพสวยงามยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีดำลูกค้า แล้วก็ตัดกับสีเงินเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วก็สภาพเนี่ยสวยงามมากแทบไม่มีรอยขีดข่วน แล้วก็ไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ แล้วก็ระบบอะไรของเขานะคะ ยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเม็ดอาร์คทางด้านประตูหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าสภาพเขาจะดูดีเหมือนด้านหน้าไหมนะ อ่า เปิดเลยลูกค้านี่ ยังเป็นเม็ดกลมสวยงามเลยนะคะ ทุกเม็ดเลยลูกค้า ไม่มีเม็ดไหนบิดเบี้ยวเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตประตูด้านหลังนะคะ ก็อาจจะมีรอยขันไปบ้างแล้วเล็กน้อยนะคะ เก็บสีเก็บริ้วเก็บรอยตามธรรมชาติของรถมือสองนะคะ คุณลูกค้าแต่รับประกันเลยนะคะ ว่ารถคันนี้นะคะ จะไม่มีอุบัติเหตุหนักจมน้ำไฟไหม้อย่างแน่นอนเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็เป็นสีเช่นเดียวกับด้านหน้าอีกเช่นกันนะคะ แล้วก็สภาพเนี่ยก็เหมือนด้านหน้าเลยลูกค้าสภาพสวยงามไม่มีรอยขาดไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังของเขากันบ้างดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะคะ อ่าถึงด้านหลังแล้วนะคะ นี่รูปร่างหน้าตาด้านหลังก็จะสปอร์ตสปอร์ตเท่ๆตามสไตล์มาสด้าแล้วก็เป็นรถที่แบบว่าคุณพ่อคุณแม่ยังสาวๆหนุ่มๆนะคะคันนี้เหมาะเลยลูกค้า เพราะว่าทรงมันสปอร์ตมากนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ นี่เสารับสัญญาณนะคะ ก็จะเป็นครีบฉลามแล้วเห็นไหมก็คือทันสมัยมากนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ ไฟท้ายนะคะก็จะเป็นรูปทรงบูมเมอแรงแบบนี้นะคะ แล้วก็บอกเลยว่าไฟท้ายระบบไฟอะไรต่างๆ ทุกดวงนะคะ ยังติดยังใช้งานได้ปกติอีกเช่นกันนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะคุณลูกค้ามีไฟเบรกดวงที่สามตรงนี้ให้หนึ่งอันนะคะ แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนให้อีกหนึ่งอันนะคะ แล้วก็ระบบอะไรต่างๆนะคะ ยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ นี่แล้วก็มาดูตรงส่วนของตกแต่งนะคะ นี่ตกแต่งด้วยโครเมียมหมดเลยลูกค้า แล้วก็ตรงโครเมียมเนี่ยแทบไม่มีสีถลอกเลยนะคะ อาจจะมีฝุ่นบ้างเล็กน้อย แต่เดี๋ยวเราจะขัดล้างเคลือบแก้วขัดสีให้รถสภาพเหมือนใหม่อย่างแน่นอนเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะ นี่มีไฟทับทิมให้ด้วยนะคะสองดวง แล้วก็เซ็นเซอร์กันชนนะคะ มีด้วยกันถึง สี่จุดเลยลูกค้าบอกแล้วว่าเหมาะกับครอบครัวจริงๆนะคะ เพราะว่าออปชั่นความปลอดภัยของเขาก็คือมายืนหนึ่งเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดท้ายของเขากันดูนะคะ ว่าท้ายของเขาจะกว้างขวางขนาดไหนเปิดเลยค่ะ นี่ท้ายของเขาเปิดมาแล้วนะลูกค้าเห็นไหมด้านในยิ่งใหญ่อลังการมากกว้างขวางเก็บของได้เยอะเลยนะคะ โอเค มาดูในส่วนของรอยน็อตนะคะ ฝากระโปรงนะคะ ก็อาจจะมีรอยขันบ้างแล้วนะคะ เล็กน้อยเพื่อไปเก็บสีเก็บงานนะคะ แต่ดูเห็นไหมลูกค้าเม็ดอาร์คของเขานะคะ ยังชัดเจนแจ่มแจ้งเลยนะคะ ก็เท่ากับว่าคันนี้นะคะ ก็แค่ขันน็อตอย่างเดียวแต่ยืนยันรับประกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นหน้าเดิมหลังเดิมของเขาอย่างแน่นอนนะคะ โอเค มาดูตรงฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็อีกเช่นเดียวกันนะคะ อาจจะมีรอยขันมาบ้างแล้วเล็กน้อยนะคะ แต่เม็ดอาร์คของเขานะคะ ลูกค้าเห็นไหมว่ายังเรียงตัวยังเรียงตัวกันสวยเลยนะคะ แต่เรื่องฝุ่นเรื่องอะไรลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ทางเราจะขัดล้างดูดฝุ่นเช็ดฝุ่นอะไรให้สะอาดเรียบร้อยเลยค่ะ โอเค มาดูในส่วนของด้านในนะคะ ที่เราพูดค้างกันไว้ ลูกค้าเห็นไหมสภาพด้านในค่อนข้างสวยเลยนะ คือแบบว่าตรงนี้อาจจะมีรอยขีดข่วนไปบ้าง แต่ด้านในก็ถือว่ายังสภาพดีอยู่นะคะสำหรับรถปี สองพันสิบสี่ นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมา เปิดอุปกรณ์กันนะคะ ว่าคันนี้มีอุปกรณ์อะไรให้ อ่าเปิดมาแล้วนะคะ คันนี้ก็จะมียางอะไหล่ให้เลยหนึ่งอันนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์แม่แรงให้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าอุปกรณ์ครบชุดเลยนะคะ คุณลูกค้า โอเค เดี๋ยวเราจะไปรีวิวออปชันด้านหน้าของเขากันแล้วนะคะ ว่าจะเป็นยังไงไปห้องผู้โดยสารของเขากันเลยค่ะ โอเค เข้ามาในรถแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็สตาร์ทรถเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ คันนี้ก็จะเป็นแบบ push start นะคะ คุณลูกค้าระบบอะไรยังใช้งานได้ปกตินะคะ โอเค แล้วก็สีภายในของเขานะคะ คันนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีเบจซึ่งมองด้วยตาเปล่านะ ตอนนี้นะลูกค้าสภาพดูดีมากเลยนะ สภาพแบบว่าไม่เหมือนรถแบบว่าที่ใช้มา หกเจ็ด ปีแล้วเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าเก่าเนี่ยค่อนข้างดูแลรักษาอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ลูกค้าพวงมาลัยคันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้โทรเข้าโทรออกได้ แล้วก็สั่งการด้วยเสียงได้ด้วยเช่นกันนะคะอาจเดี๋ยวเราจะมา test ระบบ multifunction ของเขากันดูนะคะ ว่าจะสามารถใช้ได้ไหม
Premium Beat dot com.
อ่าเปิดขึ้นก่อนนะคะ
มากกว่า
นี่ อันนี้เพิ่มเสียงนะคะคุณลูกค้า
ลานี่เรายังพอรู้แต่ว่าศิลปิน
แล้วก็ลดเสียงนะคะ
แทบจะมองไม่รู้เลย
โอเค นี่เห็นไหมว่าระบบ พวงมาลัย multifunction ของเขานะคะ ก็ยังสามารถใช้งานได้เป็นปกตินะคะ แล้วก็สภาพพวงมาลัยนะคะ บอกเลยว่าอาจจะมีตำหนิเล็กๆน้อยๆบ้างนะคะ ก็คือรอยสีลอกสีหลุดอะไรไปบ้างนะคะ เป็นร่องรอยตามการใช้งานนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรือนไมล์นะคะ คุณลูกค้าคันนี้ก็จะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลแล้วนะคะ นี่ตรงนี้ก็คือเรือนไมล์สวยมากเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้อะไรกระจกอะไรเห็นไหมลูกค้ายังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ นี่โอเค แล้วก็มาในส่วนของคอนโซลนะคะ คอนโซลคันนี้ก็จะเป็นคอนโซลสีดำลูกค้าตำหนิเนี่ยแทบไม่มีให้เห็นเลยนะคะ อาจจะมีฝุ่นบ้างรอยเปื้อนสีขาวไปบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ ตอนนี้ก็ยังถือว่าสภาพดีอยู่นะคะ โอเค แล้วก็มาในส่วนของมีเดียนะคะ คันนี้ก็จะเป็นมีเดียที่สามารถฟังวิทยุได้นะคะ คุณลูกค้าเสียบ ซี ดี ได้นะคะ แล้วก็บลูทูธได้นะคะ เสียบสาย ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้หมดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมา test เสียงของเขากันดูนะคะ อ่า
ยู เอส บี ก็จะผิวเข้มนิดนึง
นี
นะครับก็
่ เสียงและระบบของเขานะคะ ยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็เลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นขอบสีดำเงาๆ แล้วก็สวยนะคะ ซึ่งไม่มีตำหนิอีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาอีกนิดนึงก็จะเป็นแอร์นะคะ บอกเลยว่าแอร์คันนี้เย็นยังเย็นฉ่ำมากเลยนะคะ คุณลูกค้า ไม่ต้องไปเติมน้ำยาแอร์ ไม่ต้องไปซ่อมแอร์ให้เสียเวลาเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะ แอร์ก็คือเป็นแอร์ระบบ dual ด้วยลูกค้าก็คือแยกอุณหภูมิกันนั่นเองก็คือทันสมัยมาก ออปชันก็ยังมีให้เล่นอยู่บ้างนะคะ โอเค แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ ก็จะมีที่เสียบ จุดบุหรี่ให้ด้วยหนึ่งอันนะคะ แล้วก็สามารถวางพระได้วางกระเป๋าตังค์ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ตกแต่งด้วยขอบเงิน ซึ่งสภาพก็คือแทบไม่มีตำหนิอีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาในส่วนของเกียร์นะคะ เกียร์คันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ คุณลูกค้า นี่แล้วก็ตรงเกียร์ตรงอะไรอาจจะมีสีลอกสีหลุดไปบ้างนะคะ เป็นร่องรอยการใช้งานเป็นเป็นปกติของรถมือสองนะคะ นี่แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ สามารถวางแก้วน้ำได้ถึง สอง แก้วเลยลูกค้า แล้วก็เบรกมืออะไรต่างๆนะคะ ยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของที่พักแขนนะคะ คันนี้เปิดออกมาได้นะคะ สามารถเสียบสาย ยู เอส บี ได้นะคะ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังเก็บของด้านในได้อีกแบบว่าค่อนข้างเยอะเลยนะคะ โอเค มาในส่วนของเบาะนะ ลูกค้าเบาะคันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะลูกค้าแล้วก็ตัดกับด้ายแดง ซึ่งสภาพเบาะเนี่ยอาจจะมียับยุยี่ไปบ้าง แล้วก็อาจจะมีรอยเปื้อนไปบ้าง เล็กๆ น้อยๆนะคะ เป็นร่องรอยตามการใช้งาน แต่ขอบอกเลยว่าสภาพไม่น่าเกลียดเลยลูกค้า สภาพก็ถือว่ายังโอเคในในระดับหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของออปชันของเบาะนั้นมีแน่นอนนะคะ นั่นก็คือปรับเบาะปรับไฟฟ้านั่นเองนะคะ ก็แค่เฉพาะคนขับนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมา test ระบบกันดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง นี่ อันนี้ก็คือเลื่อนแล้วนะคะ นี่แล้วก็ยกขึ้นอะไรต่างๆ ก็ยังใช้งานได้ปกติเลยลูกค้านี่ โอเคดีมากเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านบนนะคะ คันนี้นะคะ นี่เปิดไฟระบบไฟก็ยังติดนะคะ คันนี้เปิดออกมานะคะ นี่มีที่ใส่แว่นให้หนึ่งอันนะคะ ไม่ต้องซื้อออปชั่นเพิ่มเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ เปิดออกมาก็มีไฟอีกเช่นเดียวกันนะคะ นี่ แล้วก็ระบบไฟของเขาก็ยังติดอีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของเพดานก็อาจจะมีเปื้อนบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นร่องรอยตามการใช้งานเป็นตามกาลเวลาของเขานะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูด้านหลังของเขากันนะคะ ว่าจะกว้างขวางเหมาะกับครอบครัวไหมนะคะ ไปกันเลยค่ะ โอเค เข้ามาในรถแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ ก็ถือว่ายิ่งใหญ่อลังการตามสไตล์รถ เอส ยู วี เลยลูกค้าก็คือไม่ต้องห่วงเรื่องความแคบเลยนะคะ เพราะว่ารถคันนี้ค่อนข้างกว้างขวางเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะก็จะเป็นเบาะสีเดียวกับด้านหน้าเลยนะคะ แล้วก็สภาพเบาะนะคะ ก็ไม่มีร่องรอยการขาด ไม่มีรอยขีดข่วนอีกเช่นกันนะคะ แต่อาจจะมีรอยยับรอยแบบว่ารอยเปื้อนสีไปบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นร่องรอยตามการใช้งาน แต่ขอบอกเลยลูกค้าว่าสภาพยังโอเคเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะ คันนี้เปิดออกมาได้ นี่ เป็นที่พักแขนแบบนั่งสบายๆแบบนี้เลยลูกค้า แล้วก็สามารถวางแก้วน้ำได้ถึงสองแก้วเลยนะคะ แล้วก็ด้านบนเพดานด้านหลังนั้นนะคะ ก็ถือว่าอาจจะมีรอยเปื้อนรอยอะไรไปบ้างนะคะ เป็นร่องรอยตามการใช้งานแต่ก็ไม่น่าเกลียดเลยลูกค้า แล้วก็ในส่วนของไฟนะคะ นี่ระบบยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะ ลืมบอกไปว่าปูพรม ห้าดี มาแล้วเรียบร้อยด้วยนะคะ ก็สวยงามมากรอบคันเลยนะคะ แล้วก็เบาะอันนี้นะคะ ถ้าไม่ต้องการก็สามารถพับเก็บแล้วก็เก็บของเพิ่มเติมด้านหลังได้อีกนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูห้องเครื่องของเขากันนะคะ ว่าสภาพจะเป็นยังไงไปเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิดฝากระโปรงของเขากันเลยนะคะ โอเค เปิดฝากระโปรงเรียบร้อยแล้วลูกค้านี่มาดูเครื่องได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นเครื่องเดิมๆจาก Mazda เลยนะคะ คุณลูกค้าเป็นเครื่อง Skyactiv ด้วย ประหยัดน้ำมันอีกต่างหากนะคะ แล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ นี่ฝากระโปรงเป็นของแท้ของเดิมแน่นอนลูกค้าดูมีมอกติดอยู่นะคะ แล้วก็เม็ดอาร์คอะไรต่างๆ ลูกค้าเห็นไหมว่าชัดแจ๋วนะคะ แล้วตรงนี้นะคะ ไม่มีรอยบิดเบี้ยวเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตนั้นนะคะนี่ รอยน็อตนะคะ ตรงนี้ไม่มีรอยเปลี่ยนเลยลูกค้า แล้วก็ตรงนี้นะคะ เม็ดอาร์คยังชัดแจ๋วเลยนะคะ นี่เลื่อนลงไปเลย คือคันนี้บอกเลยนะ เป็นรถบ้านที่แทบแบบว่าไม่มีรอยน็อตขันเลยนะคะ โอเค ไปดูของฝั่งนู้นกันบ้างนะคะ ฝั่งนู้นก็ไม่มีรอยขันอีกเช่นเดียวกันนะคะแล้วขอบอกเลยว่าเม็ดอาร์คชัดทุกเม็ดเลยละค่ะ แล้วก็ในส่วนของขนาดของเครื่องนะคะ ลูกค้าเห็นไหมว่าเครื่องยังสวยไม่มีรอยแตกของแบบว่าขอบเครื่องเลยสักนิดเดียวนะคะ แล้วก็ในส่วนของขนาดเครื่องนะคะคันนี้ก็จะอยู่ที่ สี่ สูบนะคะ แล้วก็เครื่อง สองพัน ซีซีนะคะ แล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้านะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปพูดราคาแล้วก็เลขไมล์ของเขาทางด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ โอเค จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวรถบ้าน เอส ยู วี รถครอบครัวนะคะนั่นคือ MAZDA CX-5 นะคะ สองจุดศูนย์ ซี นะคะ รถคันนี้จะอยู่ที่ปี สองพันสิบสอง ค่ะ แล้วก็เลขไมล์ของเขานะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง ลูกค้าถือว่าไม่มากเลยนะคะสำหรับรถปี สองพันสิบสี่ นะคะ แล้วก็บอกเลยว่าเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมของเขาด้วยนะคะ แล้วก็ราคานะคะจะอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะคุณลูกค้าบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามาก ลูกค้าจะได้รถที่สภาพเนี่ยสวยงามนะคะ ก็คือยังไม่เก่ามากนะลูกค้า แล้วก็ขับไปไหนมาไหนได้สะดวกเลยนะคะ มีที่เก็บของเยอะอีกต่างหากนะคะ แล้วก็ออปชั่นอะไรต่างๆ ก็ยังมีให้เล่นยังมีให้แบบทำอยู่นะคะโอเค แล้วก็ในส่วนของการรับประกันนะคะ แปดสิบสี่ คาของเรานะคะ มีการรับประกันเครื่องรับประกันเกียร์นะคะ ภายใน หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็อะไรอื่นๆอีก หนึ่ง เดือนนะคะ และยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศเลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีก หนึ่ง ปีด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ขนขบวนของแถมมาให้ลูกค้าอย่างคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด สี่ แปด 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 สี่ สี่ นะคะ หรือ ไลน์ นะคะ แอท แปดสิบสี่ CarCenter นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ แปดสิบสี่ CarCenter นะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ แปดสิบสี่ CarCenter Channel นะคะ สามารถทักมาสอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวกลับรีบกลับไปก่อนนะคะ เพราะว่าฝนตกมากแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หยกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Premium Beat dot com.
สิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับ แปดสิบสี่ CarCenter นะคะ แล้วรับชมผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ก็รับเพิ่มไปเลยค่ะ นี่เป็นน้ำยาเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะคะ ไว้ทำความสะอาดรถให้รถเหมือนใหม่ตลอดเวลานะคะ รับเพิ่มไปเลยค่ะ
Three, two, one.
Premium Beat dot com.